สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาทำทอดไก่นะคะน่องไก่ทอดนะคะ โดยเครื่องทอดไร้น้ำมันนะคะ เราจะมาดูกัน อันนี้คือไก่ที่หมักเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดเรียงลงไปในถาดนะคะ อย่าให้ทับกันนะคะ แล้วก็เอาเข้าเตาได้เลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็นหม้อทอดเอาไม่บอกยี่ห้อดีกว่าเนาะ เราจะเซตอัตโนมัติได้เลยนะคะจะมีเมนูสำหรับน่องไก่โดยเฉพาะเลย เราก็เซตได้เลย อันนี้โปรแกรมจะรันอยู่ที่ 370 องศาฟาเรนไฮต์เนาะ แล้วก็ นานประมาณ 40 นาทีนะคะ เราเอาใส่เรียบร้อยแล้ว เราจะมาพลิกอีกด้านหนึ่งนะคะสำหรับอีก 10 นาทีถัดไป อันนี้คือ 10 นาทีถัดไปเรียบร้อยแล้ว เรามาพลิกด้านกันเลย หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้สำหรับ 10 นาทีแรกนะ โอเค แล้วก็พลิกด้านนะคะ พลิกด้านให้อีกด้านหนึ่งนะคะสำหรับการพลิกด้านเนี่ย สิ่งที่เราจำเป็นต้องพลิกด้านบ่อยๆ เนื่องจากว่า อันนี้สูตรสำหรับตาลนะคะสำหรับตาลสำหรับสูตรตาลเองเนี่ย ตาลต้องกลับด้านบ่อยๆ เพราะว่าถ้าเราไม่กลับเลยเนี่ย จะทำให้อีกด้านหนึ่งไหม้นะคะ มันจะไม่น่ากิน มันจะสุกไม่ทั่วถึงเนาะ แล้วก็โอ้หน้าตาตัวนี้จะยังไม่น่าทานเลยเนาะ จะดูน่ากลัวนิดๆ ออกแนวน่ากลัว เพราะว่ามีเลือดเยอะเลยเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ จะน่ากินเชื่อตาลเนาะโอเค เราพลิกด้านกลับด้านเรียบร้อยแล้ว เราเอากลับเข้าเตาอบนะคะ ตู้หม้อทอดต่อเลยนะคะ โอเค เราเอากลับเข้าหม้อทอดต่อเลย อันนี้นะคะ ไม่ต้องเซตอะไรแล้วนะคะ ระบบจะรันต่อเอง ตัวสำหรับตัวหม้อจะรันต่อเองนะคะ เวลาก็จะลดลงไปเองอัตโนมัตินะคะ เราไม่ต้องเซตอะไรแล้ว จากนั้นแล้วอีกประมาณ 10 นาทีถัดไปเราจะมาเปิดดูอีกทีนึง โอเค ตอนนี้ไม่ใช่ 10 นาทีแล้วนานกว่า 10 นาทีละ แต่จริงๆตันก็ต้องเปิดอยู่ตลอดแหละเนาะเปิดดูเรื่อยๆนะคะ ด้านไหนส่วนไหนที่เรายังคิดว่ามันยังไม่สุกนะคะ เราพลิกด้านนั้นนะคะ ไปหา พลิกขึ้นด้านบนนะคะสำหรับหม้อทอดตัวนี้นะคะ มันก็คือเตาอบชนิดหนึ่งมันก็คือเตาอบเนี่ยแหละ เราจะไม่ใช้เตาอบใหญ่ เพราะว่า มันน่าจะทำงานลักษณะเหมือนเตาอบใหญ่ แต่ว่าตัวนี้นะคะจะเป็น ตัวเตาอบเราเนี่ยจะมีไฟบนและไฟล่างเนาะ แต่ว่าตัวหม้อตัวนี้มันจะเป็นหม้อขนาดเล็กสำหรับย่อ ก็คือเตาอบย่อเนี่ย มันก็จะมีเฉพาะไฟด้านบน เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุว่าเราทำไมต้องคอยกลับด้านนะคะ ให้มันโดนไฟให้ทั่วถึงเนาะ อันนี้ส่วนไหนที่เราคิดว่ายังไม่สุก ยังอยากให้เจอไฟต่อนะคะ ก็พลิกด้านนั้นขึ้นมาด้านบนได้เลยหลังจากที่เราพลิกแล้วเราเอากลับเข้าหม้อทอดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ระบบก็จะรันต่อปกตินะคะ เราก็รอนะคะ รอจนกว่าจะจบนะคะ โอเค คราวนี้เหลือ1นาทีสุดท้ายแล้วมาลุ้นกันว่า ไก่ที่เราทอดวันนี้จะออกมาเป็นยังไง จะสุกไหมจะมีเลือดข้างในหรือเปล่านะคะ แล้วก็ อันนี้ก็ลุ้นมากเลย อันนี้เครื่องโอเค ระบบตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ รอไฟนิดนึงค่ะ เพราะว่าตัว คือเขาจะต้อง cool down ตัวเองลงมานิดนึง ให้ระบบตัดจนกว่าจะ off คือไม่มีไฟเลยนะคะ เราถึงเปิดนะคะ ตัวนี้ให้ run ให้ระบบให้จบๆไปเลยเนาะ แล้วคราวนี้โอ้ลุ้นมากเลย โอเค เรามาเปิดดูกันจบแล้วเรามาเปิดดูกันว่าไก่จะออกมาเป็นยังไง โอ้ยลุ้นมากลุ้นลุ้นลุ้นนะคะ โอเค เปิดแล้ว โอ้โห น่ากินมาก สีได้ เสียดายน่องไก่ล้นไปนิดนึง แต่ก็โอเค สีได้ สีสวย สีสวย แล้วก็ดูแล้วสุกทั่วถึงนะคะ ต้องมาฉีกดูด้านในอีกทีนึงว่าสุกทั่วถึงหรือเปล่า หรือว่าแค่หลอกตาเนาะ โอเค เรากันนี้เราก็ตักเรียงใส่จานเลยเนาะ โอ้สีน่ากินเลยแหละ น่ากินใช้ได้เลย ตาลจะใส่กระเทียมลงไปด้วยนะ สำหรับสูตรมีอะไรไหม ไม่มีค่ะ บอกเลยว่าไม่มี ก็แค่ใส่ กระเทียมพริกไทยอะไรปกติเนาะ แต่ตาลเป็นคนชอบกินกระเทียม ตาลก็จะใส่กระเทียมค่อนข้างเยอะหน่อย ทุบไม่ละเอียดเท่าไหร่นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องสุก มันจะได้ไม่ต้องไหม้นะคะ เวลาเอาใส่ในหม้อก็เอาไก่ทับทับทับไว้ เพราะว่าถ้ามันโดนไฟมันจะไหม้ มันจะกินไม่ได้จะขมนะคะ โอเค เสร็จแล้วดูสิ สวยมาก สีสันสดใสน่ากินมากๆเลยนะคะ เอาละ คราวนี้เราก็มาถึงเวลากินแล้วนะ หลังที่เราทอดเสร็จแล้วเราก็จะมากินอ้อเดี๋ยวดูข้างในก่อนว่ามันเป็นยังไง ฉีกออกแล้วข้างในสุกดี คือเป็นคนที่ชอบกินน่องไก่นะ แต่ถ้าบางทีแล้วทอดแล้วข้างในมันมีเป็นเลือดเลือดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีปัญหานิดหน่อยเพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยชอบ แต่ว่าหลังจากที่เราทอดในหม้อทอดไฟฟ้าหม้อทอดเขาเรียกว่า Air Fryer มันก็ สุกดีทั่วถึงแล้วก็ใช้เวลาไม่นาน 40 นาที โอ้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก็ได้ เห็นไหม สุกดี สุกดีกรอบนุ่ม อันนี้หนังจะถลกไปนิดนึง แต่ก็โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ดูชิ้นอื่น เดี๋ยวชิ้นเล็กนี่ เห็นไหมน่ากิน จริงๆก่อนเราทอดเนาะเราก็ทำหนังปิดให้มันจะได้ดูสวยๆ แต่ว่าอันนี้คือทดสอบ นี่เป็นครั้งแรกในการทอดไก่ กับหม้อนี้ แล้วก็ จะมีอีกหลายเมนู จริงๆแล้วเคยทำเมนูหมูกรอบก็อร่อยเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้สำหรับไก่ทอดน่องไก่นะ ผ่านถือว่าผ่านอะล่ะแล้วนี้จะมากินแล้วนะ ขออนุญาตกินนะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะทำให้ดูว่า เดี๋ยวคลิปหน้าเวลากินข้าวเดี๋ยวจะมากินด้วยกัน แต่ว่าตัวนี้ ขออนุญาตกินข้าวก่อน บาย